ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้เน้นย้ำให้ประชาชนในจังหวัดได้ตระหนักถึงมาตรการในการป้องกันโควิด -19 โดยทำให้เข้มข้นขึ้น เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยได้กลับมาให้ลุ้นกันอีกครั้งแล้วค่ะ และล่าสุดค่ะ พบว่ามีพนักงานรายหนึ่งที่ทำงานในจังหวัดสมุทรสาคร โดยสารมากับรถตู้สาธารณะคันเดียวกับที่พบผู้ป่วยยืนยันผลโควิดในจังหวัดราชบุรีด้วยค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยก็กลับมากันอีกครั้งหลังจากที่พบการลักลอบข้ามประเทศมาจากทางฝั่งท่าขี้เหล็กในประเทศพม่า แล้วก็มีผู้ป่วยที่พัวพันยืนยันผลแล้ว 6 ราย และ 2 รายก็อยู่ในจังหวัดที่ใกล้เคียงกับสมุทรสาคร ก็คือกรุงเทพและราชบุรี และรายงานความคืบหน้าในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครในวันที่ 3 ธันวาคม 2563 มีการรายงานประสานมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี มายังจังหวัดสมุทรสาครว่ารถตู้โดยสารสาธารณะที่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายหนึ่งโดยสารมาหนึ่งในผู้โดยสารคันนั้นเป็นหญิงสาวพนักงานรายหนึ่งที่ทำงานในบริษัทที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครด้วย ซึ่งทางจังหวัดสมุทรสาคร โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครก็ได้ทำการกักตัวแล้ว ซึ่งพนักงานคนนี้ยังเป็นเพียงผู้ใกล้ชิดที่โดยสารมาคันเดียวกัน แต่ยังไม่พบเชื้อ ซึ่งจะต้องกักตัวไปจนครบตามกำหนด และต้องตรวจหาเชื้อตามกระบวนการด้วย ส่วนผู้ใกล้ชิดรายอื่น ๆ ที่โดยสารมากับรถตู้โดยสารสาธารณะคันนั้นก็ได้มีการกักตัวแล้วทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมาตรการของสมุทรสาครตอนนี้ นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้เน้นให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดให้เข้มข้นกว่านี้ ทั้งเรื่องของการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ จะประมาทไม่ได้แล้ว ส่วนทางจังหวัดก็ได้มีการดำเนินการเพื่อเฝ้าระวังมาตลอด ทั้งเรื่องของการตรวจตราแรงงานข้ามชาติที่ลักลอบเข้ามา ซึ่งก็มีตรวจพบอยู่หลายราย ทั้งในสถานประกอบการและโรงเรียน เป็นเด็กนักเรียนที่ตามพ่อแม่ที่ลักลอบเข้ามา ซึ่งตรวจแล้วก็ไม่มีการพบเชื้อ ส่วนความผิดอื่นๆนั้นก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วค่ะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดมองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เกิดขึ้นในสมุทรสาครอีกครั้ง เพราะผู้ติดเชื้อก็อยู่ไม่ไกลจากจังหวัดสมุทรสาคร ตอนนี้ทุกคนต้องป้องกันตนเองเอาไว้ให้ดี ในเรื่องมาตรการจับปรับกับผู้ที่ฝ่าฝืนอาจมีการนำกลับมาใช้อีกครั้ง หากสถานการณ์รุนแรงมากขึ้น แต่ก็ไม่อยากเห็นสมุทรสาครต้องถอยหลังกลับไป เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ อย่างก็ดีขึ้นมาแล้ว
ถ้าวันนี้ถามว่าในเรื่องแผนที่จะมีเพิ่มเติมเนี่ยหนึ่งเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ซึ่งธรรมดานี่ก็เข้มงวดอยู่แล้ว แต่ว่าต่อไปต้องเพิ่มการเข้มงวดให้มากขึ้นกว่าเดิมสองมาตรการซึ่งผมอยากจะพยายามหลีกเลี่ยงเนี่ยคือเรื่องของการ ปรับจับกุมเนี่ยซึ่งใช้เป็นประเด็นสุดท้ายอาจจะต้องงัดเอามาใช้ผมยังยืนยันนะทุกครั้งที่มีการพูดคุยกันเนี่ยก็บอกว่า โควิดระบาดระลอกใหม่เนี่ยมีไหม ผมเชื่อมั่นว่ามีแน่ แล้วอาจจะมีหลุดมาถึงสมุทรสาครด้วยเพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องชาวสมุทรสาครไว้ว่าวัคซีนที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ในมือของพวกเราเองแล้วไม่ใช่วัคซีนที่รอฉีดฮะแต่วัคซีนนั้นคือหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย จุดคัดกรองเจลล้างมือ แล้วก็แอปพลิเคชันไทยชนะเนี่ยคือวัคซีนที่สำคัญที่สุดเรามีอยู่ในมืออยู่แล้ววัคซีนใช้ปีหน้าหน้ากากผ้าใช้ได้เลย